ค่ะ
ก็คือใช้แชมพูวันฟอก
ฟอกให้เขาใช่ไหมคะ
ฟอกให้เขาว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
เดินเลยค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ฟอกเหมือนกับฟอกช่วยฆ่าเชื้ออีกทางนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะได้ค่ะ
อย่างน้อยมันก็จะได้แบบเหมือนฆ่าเชื้อด้วยตรงที่อับๆอะไรอย่างเงี้ยแต่หมอจะมีขวดแค่เนี้ย
ค่ะ
เพราะว่า มันของคนไปซื้อเองได้
อ๋อ อ๋อได้ค่ะได้
ส่วนใหญ่ไอ้ที่ฟอกก็คือตรงไอ้ขาหนีบนะ
แต่ว่า ค่ะ
ไม่ต้องตรงตัวอะไรก็ได้ค่ะฟอกเฉพาะแบบเวลาให้เขายืนเฉยๆอ่ะ
จ้ะ
แล้วก็ลูบลูบใส่ถุงมือก็ได้ค่ะพี่ก็ลูบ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 แล้วก็ฉีดน้ำล้างล้างเงี้ยอย่างน้อยทำวันละครั้งก็ได้ค่ะมันก็ได้ช่วยฆ่าเชื้อด้วยแล้วก็ทายาม่วง
ค่ะ อืม ค่ะ
เพิ่มอีกทางหนึ่ง
ส่วน ส่วนเบตาดีนนี่ยังทาไม่ได้ก่อนเนาะ
ที่จริงเบตาดีนอ่ะบางทีมันก็แสบไง
กะหล่ำไม่ออกนะลูกนะ
อืม เบตาดีนบางทีมันก็แสบ
อ๋อค่ะ
พอมันแสบเสร็จทีนี้ก็ได้ทำให้เขาแบบว่า ระคายเคืองผิวบ้างแล้วยิ่งกระตุ้นให้เขาเลียอีก อ่า
อ๋อค่ะ คุณหมอว่าดูจากที่คุณหมอดูคุณหมอว่าเป็นยังไงมั่งคะ
มันดูดีขึ้นเนาะ
น่าดูดีขึ้นนะ
อ๋อดู
ตาเขามองเห็นแล้วจากที่เราคิดว่ามองไม่เห็นเนาะ
ใช่หมอว่าก้อนมันก็ยุบลงนะ
เนาะก้อนก็ยุบลงอ่ะพี่ก็ว่า
เอามันจะสู้นะมันจะสู้ใช่ไหม น้องจะสู้ใช่ไหม
<laughs> คือเดินออกไปขับถ่ายแล้วก็กลับเข้ามา
น้องลองดูครั้งล่าสุดหน่อยแล้วว่าเราฉีด IPL วันไหนมันจะได้ช่วยเรื่องขี้เรื้อนไปด้วย เพราะมันมีใบหูอยู่ ไม่ได้ให้ยาพวกเห็บหมาขี้เรื้อนอะไรเลยใช่ไหม
ไม่ค่ะก็จากที่คุณหมอแล้วก็ยาวมาเลยอะค่ะ
อ่าลองดูวันนั้นหน่อยฉีด
ค่ะ
เพราะว่ามันต้องให้ขี้เรื้อนด้วยไง มันได้ช่วยขี้เรื้อนด้วยเนี่ย
ค่ะ
รู้ขี้เรื้อนเริ่มค่อนข้างมาดูเละเท่าไหร่ที่หู
เพราะว่าแต่ว่าพี่มีความรู้สึกว่าแผลที่หน้าเนี่ยเนาะ
อืมแต่ก็ไม่ได้ตามตัวด้วยค่ะ
มันแห้
ก้อนพวกนี้มันดูแบบว่า
มัน ฝ่อลงใช่ไหมคะนะ
ใช่ใช่เนี่ยตามตัว
พี่ว่าเอ๊ะ
ฮะ4 กันยา 2 อาทิตย์ยัง
สองแล้วล่ะค่ะ
อ่ะฉีดเลยได้ขี้เรื้อน
เพราะว่าพี่มีความรู้สึกอะ
IVF บ้าน
แม่ให้คุณหมอรักษาน้องก่อนนะคะ
คิ้วหาย น้องก็เคยถามว่าอะไรอ่ะมีถามว่าอะไร
พาน้องเข้าไปรักษาก่อนค่ะ
อันนี้ก่อน